มีหลายๆคนนะคะถามว่าเอ๊ะมีคนรับประทาน MX Protein แล้วน้ำหนักลด น้ำหนักลดเพราะอะไรนะ เพราะว่า MX Protein เป็นโปรตีนสกัดจากพืชใช่ไหมแล้วก็รับประทานเสริมเข้าไปมันไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะคำนวณง่ายๆเลยค่ะ สมมุตินะคะ คุณนึกถึงมื้ออาหารหนึ่งมื้อที่คุณชื่นชอบนะ อย่างเช่นของโอผัดกะเพราไก่ไข่ดาวค่ะ บวกกับชานมไข่มุกอีกหนึ่งแก้วนะคะ เพียงแค่คุณแทนมื้อนั้นหนึ่งมื้อนะคะ แล้วแทนด้วย MX Protein หนึ่งซองค่ะ คำนวณง่ายๆเลยนะคะกะเพราไก่ไข่ดาวตีซะสี่ร้อยกิโลแคลอรี่ค่ะ ชานมไข่มุกอีกแก้วละสี่ร้อยกิโลแคลอรี่รวมกันเป็นมื้อนั้นคุณจะได้รับ แปดร้อย กิโลแคลอรี่ MX หนึ่งซองค่ะนะคะ หนึ่งร้อยสิบ กิโลแคลอรี่เท่านั้นเอง เท่ากับว่านะคะ ถ้าคุณเปรียบเทียบสองอันเนี้ย คุณเอา MX หนึ่งร้อยนะคะ กินอิ่มเหมือนกันหนึ่งมื้อนะคะ ไปแทนกับอาหารมื้อสักครู่นี้ ซึ่งมี แปดร้อย กิโลแคลอรี่ใช่ไหมคะ เท่ากับว่าพลังงานคุณจะหายไป เจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่ค่ะ แล้ว เจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่มันเท่ากับน้ำหนักกี่กิโล หนึ่ง กิโลกรัมของไขมันที่สะสมอยู่ตามพุงคุณนะคะ เท่ากับพลังงาน เจ็ดพัน กิโลแคลอรี่ เมื่อสักครู่นี้มื้อหนึ่งเราลดไป เจ็ดร้อย ใช่ไหมคะ ดังนั้นคุณลดอย่างนี้แค่ สิบ มื้อค่ะ น้ำหนักคุณจะลดลง หนึ่ง กิโลค่ะนะคะ เท่านั้นเองง่ายๆค่ะนะคะ ดังนั้น หนึ่ง กล่องนะคะ เทียบง่ายๆเลยก็อาจจะลดไปประมาณสัก หนึ่ง กิโลเป็นไปได้ค่ะ ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ลดน้ำหนักนะ แต่เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ให้โปรตีนนะคะ แล้วก็ให้สารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายครบถ้วนและที่สำคัญเลยนะคะ โปรตีนเหล่านี้ใยอาหารเหล่านี้ที่อยู่ใน MX Protein จะช่วยให้คุณอิ่มได้นานขึ้น ลดความอยากกินจุบกินจิบ ลดอาการอยากกินอาหารมื้อค่ำลง ดังนั้นง่ายๆเลยด้วยกระบวนการนี้ก็จะทำให้คุณสามารถมีน้ำหนักที่ลดลงได้ค่ะ